เขาก็ยังล่ะ
กินกับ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 ไก่
อร่อยบ่จ้ะ
อร่อย โอเค
อืม อร่อยจวบจวบ อร่อยจวบจวบ นอนกินเป็นลิงเป็นคาง
เป็นเป็นเป็นจระเข้
แมนโฟกัสตับไก่ เด็กน้อยกินข้าว
ไม่อยากกลับอ่ะ ไม่อยากเอาเอาพัก
ตอนนี้ข้าวไปแล้วนะคะอ้าวรับไปค่ะอ้าวรับไปแล้วก็เอาเข้าปากค่ะ อร่อยไหมตบมือ
เป็นนะ ยิ้มมือ
จ้า
อ่า อันดีลาดีลาดีลาลาลาไปแล้ว
อร่อยมาก
มีเยอะมีของเยอะอย่าปากคำในผักเยอะ
ตอนนี้นางกินข้าว นางบอกว่าอร่อยที่สุด
อืม อุ้ยไม่กินของตัวใหญ่จัง
อู้แม่เป่า แม่เป่าให้มันหายร้อนค่ะลูก อ้าว อาปากกว้างๆอืมมาเด้อผู้ใดอยากกินข้าวน้ำหนองพี่มามาเด้อมาเด้อ
พาเพื่อนหนัง
หึ
เพื่อนหนัง
ใช่ บ่รู้ มาเด้อผู้ใดสิกินข้าวน้ำมามาเด้อมาเด้อมาเด้อ
ไม่เจ้าฉันมาสิ
ไป
เอา
ไปสวยๆนี่
กินหอยยังวะ ฮะ กินที่กินเขาที่กินน้ำโคก เอ้ยหนึ่งมือละงอ
ฮะ คุณน่ะต้มไก่เลย เอาละอ่ะ
กินเขาเลยจะไปกินแต่น้ำ เมื่ออิ่มน้ำไปกินเขา ยังไม่สองตัวไม่ได้กัน
อยู่ในบ่าย
มันตื่นมันตื่นตื่นแล้ว
ตื่นแล้ว
ว่าไงวะ
กินกินกิน อาปาก กินกิน
น้องพิมกินข้าวจะกินน้ำโคก
อ่ะพอละพอละ อร่อย
นะ นี่ก็ ให้หลายกลับกลับ
อืมอร่อยจวบจวบ
ไม่หลับไปได้ไม่หลับอ่ะ
ไป
ไม่หลับไปไหน
ไป ไปนะ
เนี่ยแกบอก
ยำเขายำเขา
ไปนะ
ห้ามอม เคี้ยว กินข้าวอะไรง่ายเดี๋ยวไปโรงเรียน ไปหาครูหยังก่อน
กูเนี่ย
ไปหาครูนิด พอแล้วน้ำมันนะ
ภาษาไม่รู้ภาษา
บ่
ทำไมเทวมา
เน็ตหมุนติ้ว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 อ่ะ
อืมค่ะค่ะ
ถึงได้แล้วหมูโต
อาปาก
ใช่
อาปากเร็วๆกินจะได้ไงไปโรงเรียนแม่พาไปซื้อสูตรนักเรียน
ว่ากินลูกว่ากิน
อ่ากว้างๆ กินแล้ว
ที่นั่งอิ่มน้ำนะมึง
กินกินได้กินข้าว ห้ามอมยำ
บ๊ายบาย